สวัสดีครับ วันนี้ เที่ยวไปไหน ลุงทีขออนุญาตมาเปิดคลิปในห้องพระ เพราะว่าวันนี้ จะพาทุกท่านไป เติมสิริมงคล ใส่ตัวกัน เป็นสิริมงคลที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ เพิ่งจะได้รับทราบว่า มีแบบนี้ด้วย แต่ว่าจะยิ่งใหญ่ยังไง เป็นสิริมงคลสูงสุดยังไง ผมพูดเองคงจะ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ เอาว่าเดี๋ยวคือผมไปเจอมาจากคลิปหนึ่ง เป็นคลิปของ หลวงพี่องค์หนึ่ง ชื่อว่าช่อง ธรรมล้านดวง และยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตเอาคลิปนี้มาเผยแพร่ต่อ ฟังจากหลวงพี่เองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าที่ไหน
ก็ออกจากบ้านมาในช่วงสายๆ เพราะว่าไม่ได้รีบร้อนอะไร กะว่าจะมากินตอนกลางวันกันซะก่อน มีร้านอยู่ระหว่างทาง ตอนนี้ก็ใกล้ถึงคลองเก้าแล้ว เป็นร้านที่เรามองไว้เป็นร้านโบราณนะครับ ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะร้านเนี้ย นี่ถึงแล้วสะพานคลองเก้าเราก็ชิดซ้ายเลยนะ รู้จักเรือนไม้กันไหม สมัยโบราณนะ เรือนแถวเนี่ยใช่เนี่ยด้านซ้ายมือนี่แหละครับ สมัยนี้ไม่มีนะ มีแต่ตึกแถว อันนี้มีเห็นบอกว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยร.5เลยนะ อยู่บนถนนจะไม่เห็นนะ เพราะเขาอยู่ใต้ถนนเลย ถนนมันสูงขึ้นมาก โอ้ท่วมชั้นหนึ่งเลยล่ะ ก็จะมีบันไดเหล็กเดินลงไปนะ นี่ร้านเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้โห มองลงไปนี่ เราก็เดินลงบันไดเหล็กนี้ไปเลย ปัจจุบันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแค่ร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นเอง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะ พอเข้ามาในร้านนะ มันก็จะเป็นการย้อนยุคของจริงเลยไม่มีเฟกแม้แต่ราคาก็ยังย้อนยุค แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าประมาณ 11 โมงนะตอนนี้ เส้นเล็กต้มยำหมู โอ้โห เครื่องเพียบ โอ้รสชาติเขากลมกล่อมมากเลย แล้วก็เส้นนี่นุ่มๆเลยล่ะ โอ้โห อร่อยจริงๆ น้ำนี่ก็โอ้โห อร่อยมาก นัว แป๊บเดียวหมดแล้ว ขออีกหนึ่งครับ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นบะหมี่มั่ง แต่ยังต้มยำอยู่นะ เพราะว่าโอ้โห อร่อย นี่เอาน้ำมาเติมซะเลยมันอร่อย นะพอคนเขาเริ่มมากันเราก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว ไม่เหลือเลย อร่อยจริงๆ สุดยอดเลย พอเรากลับขึ้นมาก็จะเห็นว่าคนที่เขารู้ก็จะมีการมาแวะกันแล้วนะ เริ่มละ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยนะ ระหว่างเดินทางนี่เดี๋ยวจะให้ฟังหลวงพี่เลยนะครับ
พระเจ้าจะเคยมาที่ประเทศไทยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ซึ่งครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านได้บอกไว้ว่า พระพุทธเจ้าท่านเคยมาที่ประเทศไทย หลักฐานที่ว่าท่านมาจริงก็คือ รอยพระพุทธบาท ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่ารอยพระพุทธบาทเกิดขึ้นได้อย่างไร ครูบาอาจารย์ผู้มีรู้มีญาณท่านบอกไว้ว่าตามปกติของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงมีเนื้อและผิวอ่อนนุ่ม สถานที่ที่ทรงเหยียบย่ำไป เป็นเหมือนสถานที่ที่รองรับปุยนุ่น รอยพระบาทยากที่จะปรากฏให้ใครเห็น และรอยพระบาทของพระพุทธองค์จะไม่ปรากฏโดยทั่วไป ไม่ใช่ว่าจะพบเห็นกันได้ง่าย ๆ นั้นคงอยู่หรือปรากฏ รอยพระบาทก็จะตั้งอยู่อย่างนั้นชั่วกับ คือจนกว่าโลกจะแตก ออกเป็นสองแบบหนึ่งคือ รอยพระพุทธบาทจำลอง จำลองก็คือ พระเกจิอาจารย์ท่านก็จำลองขึ้นมา เพื่อให้เราได้สักการะบูชา 2. รอยพระพุทธบาทที่ไม่ใช่จำลอง แต่ว่าเป็นของจริงเลยที่พระพุทธเจ้าท่านมาประทับไว้ ซึ่งมีสถานที่หนึ่งในประเทศไทยที่ครูบาอาจารย์ผู้มีรู้มีญาณท่านได้บอกไว้ว่า พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงมาประทับรอยพระพุทธบาทคู่ไว้ ซึ่งสาเหตุที่พระพุทธเจ้าท่านมา ครูบาอาจารย์ผู้มีรู้มีญาณท่านได้บอกไว้ว่า ในอนาคตดินแดนสุวรรณภูมิหรือประเทศไทย จะเป็นแผ่นดินสำคัญที่จะปักหลักพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ไปถึง 5,000 ปี ซึ่งการได้บูชารอยพระพุทธบาทด้วยจิตที่เลื่อมใส บุญที่เกิดขึ้นมีอานิสงส์มาก อาจไม่ต่างกัน กับการได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พอเราได้รับรู้เราก็รีบไปเลยนะ สำหรับวัดที่จะไปก็อยู่ที่
ตามที่ครูบาอาจารย์ผู้มีรู้มีญาณบอกก็คือ วัดเขาชะโงก
จังหวัดนครนายกนี่เองใกล้ๆ วัดเขาชะโงกนี่ก็เป็นวัดที่อยู่ภายในโรงเรียนนายร้อยจปรนะ ต้องผ่านหน้าโรงเรียนเข้าไป ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะ เดี๋ยวพอเข้าไปสักนิดหนึ่งซ้ายมือเราก็จะต้องจอดเพื่อแลกบัตร บอกเขาว่า ไปวัดนี่แหละ วัดเขาชะโงกนี่แหละ เขาก็จะบอกทางให้ถ้าเราไม่ทราบเราก็สามารถถามเขาได้เลยนะ
ไปวัดเขาชะโงกนี่ไปทางนี้ป่ะ
ครับไปทางนี้ครับเดี๋ยวชิดซ้ายแล้วผ่านก็ผ่านที่ต้นเสือนี่แหละ
ครับ
พอเราตรงเข้ามาเรื่อยๆเราก็มองซ้ายไว้จะมีป้ายบอกทางไปวัด พอใกล้วัด ทางก็จะเริ่มเล็กลงแล้วก็เป็นป่าเป็นเขาแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้ว ก็จะเห็นศาลาเรือนไทยตรงนี้เดี๋ยว แวะไหว้หลวงปู่นิดนึง ตามประวัติท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะ มรณภาพตอนอายุถึง100ปี บริเวณวัดก็ ร่มรื่นสงบเงียบมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงปู่ศรีก่อนขึ้นเขา เป็นพระอริยสงฆ์ที่สังขารไม่เน่าเปื่อยอยู่ในโลงแก้วให้เราได้กราบไหว้กัน ทีนี้เราก็ขับรถต่อเข้าไปด้านหลังเลย เดี๋ยวนี้เขาขับรถขึ้นไปได้เลยนะ
ชันพอสมควร อึ้งเลย
ก็เป็นทางเข้าป่านะ คดเคี้ยวสูงชันขึ้นขึ้นลงลง สนุกดี
ถ้าเป็นหน้าฝนหมดสิทธิ์แน่นอน จอดรถรอ โอ้โหวิวสวยมากเลย หักศอก ชันติด ไหวไหมวิทย์ สุดแล้ว ยัง ออกสุดแล้ว นี่
พอเราจอดรถก็จะมีบันไดพญานาคให้เราขึ้นต่อไปอีกหน่อยนะ พอเราขึ้นมาถึงด้านบนสุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์แรกที่เราพบก็คือท้าวเวสสุวรรณ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็นหน้าเทวดา โอ้โห สีทองเหลืองอร่าม สวยงามมาก อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ปลายบันไดพญานาคที่เป็นพญานาคเจ็ดเศียรสีทองอันนี้เข้าใจว่าขึ้นมาจากด้านล่างเลยนะ แหมแต่พูดถึงวิวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย โอ้โห สวยจริงๆ ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง ตรงกลางนี้ก็คือมณฑป ที่มีรอยพระพุทธบาท ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีพระพุทธรูปนะ โอ้โห องค์ใหญ่เลยล่ะ สวยงาม นี่ไม่ใช่จะมาเผามณฑปเขานะ แต่ว่ามาแอบจุดธูปตรงนี้เพราะว่าหลบลม บนเขานี้ก็มีลมมาพัดมาตลอดเวลานะ เย็นสบายร่มรื่นมากเลยทีเดียว อุ้ย ก็จะมีกระถางธูปให้เราจุดอธิษฐานแล้วก็ปักธูปด้านหน้าก่อนจะเข้าไปกราบ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางเลยนะ ด้านหน้าพระพุทธรูปก็จะเป็นนี่แหละรอยพระพุทธบาท ด้านในก็จะเป็น พระบาทขวา เดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายให้เห็นนะ เพราะว่าเขามีกระจกกันเอาไว้ อันนี้เป็นพระบาทเบื้องขวา ลักษณะเป็นการก้าวไปข้างหน้า ก็จะเป็นพระบาทเบื้องซ้ายอยู่ด้านหน้า
ดูแล้วไม่ใช่เป็นการแกะสลัก เหมือนเป็นแบบเหยียบลงไปจริงๆ ขวาแล้วก็ก้าวมาด้วยซ้าย อันนี้ยิ่งชัดว่าเหยียบลงไป จมลงไปเลย ไม่ได้แกะ ถ้าแกะจะไม่เป็นอย่างนี้
ซึ่งการได้บูชารอยพระพุทธบาทด้วยจิตที่เลื่อมใส บุญที่เกิดขึ้นมีอานิสงส์มาก อาจไม่ต่างกัน กับการได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอบารมีแห่งพระพุทธองค์ ช่วยให้ลูกและท่านผู้ชมมั่นคงในชีวิต มีสุขภาพแข็งแรง ขอความสุขความสำเร็จก้าวหน้าบังเกิดแก่ลูกและทุกท่านด้วยเถิด อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันแล้วทีนี้ ก็ถึงเวลาลงแล้ว
โอ้โหชันมากเลย
ตอนขับลงนี่ก็ไม่ต้องรีบนะ ถ้ามือใหม่นี่ไม่จำเป็นก็ควรจะให้มือเก่าขับดีกว่า และสำคัญต้องใช้เกียร์ต่ำเข้าไว้ โอ้โห ดูดิ เกียร์ออโต้นี่ ใช้เกียร์ L ก็แล้วกัน บางเนินนี่ไม่เห็นถนนข้างหน้าเลยนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยต้องชะโงกให้ดู แหมมาเขาชะโงกก็ต้องชะโงกกันหน่อยละ ก่อนจะออกก็อย่าลืมแลกบัตรคืนกันนะ เดี๋ยวมันจะยุ่ง ทีนี้พอลงเขามาปุ๊บ เราก็มีการหิวกาแฟขึ้นมาทันที มีร้านกาแฟที่น่าสนใจมากๆอยู่ร้านหนึ่งแถวคลอง 14 ร้านนี้เป็นร้านที่มีขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะ แต่ว่าที่น่าสังเกตแปลกหน่อยคือลานจอดรถเขาใหญ่จริงๆเลย กว้างขวางมากๆเลย สายสืบบอกเราว่าเสาร์อาทิตย์แทบไม่พอจอด เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูด้านในสักหน่อยก่อน อ้าวเต็มซะแล้วกลับไปข้างนอก นั่งแล้วก็ดูเมนูซะเลย จริงๆที่นี่เขาไอติมเขาดังนะ แต่เราก็หิวกาแฟ แต่เราก็ต้องคิดว่า ต้องมีไอติมด้วยแหละ มาที่นี่แล้วนี่ แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย ดูไปดูมา เลือกไม่ถูกเลยมันเยอะ จริงๆเขามีให้ชิมนะ แต่เราไม่ต้องชิมหรอก ตัดสินใจแล้ว เอาชื่อร้านนี่แหละ แหมพอเราสั่งเสร็จ คนเข้ามากันเต็มเลยตอนนี้ โต๊ะเต็มหมดแล้ว นี่วันธรรมดานะเนี่ย แหมร้านเขาก็ หลังคาสูงโล่งดีจังเลย ก็ลืมบอกชื่อร้าน ร้านเขาชื่อ Bitter Sweet ร้านเขาก็มีสตอรี่ให้เราอ่านกันเพลินๆด้วยนะ ชื่อร้านที่ว่า Bitter Sweet หมายถึงความขมกับความหวานของชีวิต แล้วแต่ พามาดูไอติมเขาหน่อย มีเยอะแยะมากมาย รสชาติไทยๆก็มีนะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี ของเรามาแล้ว เป็นไอศครีมช็อกโกแลตนะ เขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลตเบลเยียม ว่ากันว่าช็อกโกแลตเบลเยียมนี่ก็คือช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในโลก ทีนี้กาแฟเราก็มาแล้วนะ อันนี้เป็น signature ของร้านนั่นแหละ ชื่อเดียวกันอะชื่อร้านนั่นแหละ โอ้โห มีไอติมข้างบนด้วย น่ากินจังเลย ขม อร่อยมาก
กาแฟมันอร่อยมากเลย มันกลืนลงไปแล้วมันแบบ มันหอมอยู่ในคอ อร่อย
ที่ปกเมนูเขาก็มีไอ้ถ้วยๆนี่นะ เราก็ไปเอามา ต้องขอโทษนะครับ ถ่ายไม่ทัน พอเจอของอร่อยเข้ามันหยุดไม่ได้ อันนี้เป็นชีสโทสต์ สั่งมากินเล่นๆ โอ้โห อร่อยจริงๆ ข้างบนมันเป็นชีส กรอบเลย พอกาแฟหมด ก็จัดมะยงชิดปั่นมาอีกหนึ่ง มื้อละ กันเองทั้งนั้น ชีสโทสต์เขา โอ้โห เพลินจริงๆ ดูสิ เยิ้มเลยข้างบนนะ อันนี้ต้องขอโทษนะครับ เพราะเราแอบมองโต๊ะนู้นเขาสั่งเป็นอาหารมากินกันสักเกลี้ยงเลย เราก็เลยจัดมาด้วย เอากลับบ้าน ไปกินเย็น 3 อย่าง ทีนี้เราก็เช็คบิลออกมาช็อกเลย กินกันซะแบบ โอ้โห อร่อยอร่อยมากเลย ลองดูเอานะครับ ที่กินไปทั้งหมด ที่อยู่ที่นี่นะ รวมๆแล้วไม่ถึง 400 อร่อยมากด้วย อันนี้เป็นแกงไก่ที่เราสั่งกลับมานะ อร่อยมาก เป็นแกงไก่จริงๆ ต้องอย่างนี้นะ แกงไก่เนี่ย ติดใจจริงๆเลย อันนี้พะโล้นี่ก็แบบโอ้โห ไทยเดิมเลยนะ ชอบจริงๆ อันนี้เป็นหมูผัดกระเทียม ใช้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณมากครับ